นี่นะครับ แดกเกตแห่งโคกสหกรณ์
โอ้
นั่นยิงโอ้ย
มีการยิงผม
ไปจอดลัดถนนนู้นไปเบิ่งหมอลำแม่
มาสวนสวนสวน
โอ้บ่ได้เครื่องมาหรอก ไปซ้ำนี่พอดีเลยนี่
ยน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 ถอยดูหนังยนถอยดู
อ๋อกำลังถ่ายวิดีโอด้วยนี่
ใช่ไหม รถกูยังเลื่อน
จำป้ายทะเบียนไว้นะครับทุกคัน เพื่อเห็นที่ไหนก็ตบได้นะครับ
รถไถรถไถแนะนำพร้อมให้กูด้วยปุ้ยปุ้ย
คันนี้รถโกบ้านนอกแห่งโคกสหกรณ์
กูด้วยกูยกล้อโชว์
คัน คันนี้ก็ตัวแรงนะครับ อันนี้เบอร์เบอร์บ้าลุงหมาย
ไทยกูแม่ ไอ้กูกูยกล้อ
อันนี้ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้คุณสุวิทย์คุณกิติ อันนี้โต้งน้อยสิทธิ์แม่อ๋อง
ปุ้ยไทยกูด้วย
อันนี้จำหม่ำนะครับอันนี้อุดร
ปุ้ยไทยและขางไทย เอื้อเอา